วันนี้ครูยนต์จะมาถามอะไรจ๊ะครูยนต์ฮะ เป็นไงมั่งครูยนต์ไปนั่งสวดมนต์มามั่งไหม สวดมนต์มั่งนะ สวดมนต์นะนี่มันยุคอภิญญาใหญ่แล้วนะ มันทดสอบคนที่ไหนที่ไหนเขาก็บ่นกันว่าคนมันเงียบ จริงๆ พูดยากนะเจ้าทั้งหลาย เออจริงๆพูดยาก สวดคาถาเงินล้านถวายท่านการเงินจะดีขึ้น ค่ะเออการเงินดีขึ้นค่ะดีแล้วสวดถวายท่านเลย
ดีขึ้นจริงๆค่ะ
นะ จริง สวดถวายต่อหน้าพุทธรูปอ่ะ
เขาพูดเขาพูดเขาพิมพ์มาดีขึ้นจริงๆ
ใช่เจ้าต้องสวดถวาย
เชื่อสุดใจ
เออ นะมาแล้วนะ
ครูยอนส่งสามดอกแล้วค่ะ
นะครูยนต์นะอ่าถามมาเลย นะครูยนต์จะถามอะไรก็ถามนะครูยนต์นะ จริงๆสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจมันพัง มันพังทั่วโลกไม่ได้พังแค่เรา
ใครอยากถาม